สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า
ฝนก็ตกนะคะ แต่ละเชือกของเรากินเก่งมาก ดูมูลซะก่อนนะคะ ฝนตกนะคะ เมื่อวาน ตกจนแฉะไปหมดนะคะ ดีที่ยังมี โรงผูกช้างนะคะ แต่ว่าก็ มีรั่วหลายที่เลย แม่ทองคูณนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับแม่ทองคูณ ฮะพี่ควาน
น้อย
ฮะ
นะ
เกิดอะไรขึ้น
ทาง
เกิดอะไรขึ้นเอ่ย
ใจ เล่นหางครับ
นอนทับหรือเปล่า
น่าจะมันจะคันครับ
อ๋อ นี่เรามาดูนะคะ ควานเอมา ทำความสะอาดตอนเช้านะคะ ดูผลที่ได้นะคะนี่
ตกใจมันเลยครับนึกว่าอะไร
หล่นหลายเส้นเลย
เคย ใช้ขาหนีบ
อันนี้คือหล่นเองนะคะ ทุกท่านหล่นเอง หางหล่นเองนะคะ ดูจากโคน นี่นะคะ เราไม่ได้ตัดนะคะ คือหางหล่นเอง เขาอาจจะดึงนะคะ หรือไม่ก็นอนทับนะคะ เนี่ย แม่ทองคูณทำยังไงหางถึงหล่นขนาดนี้ นี่นะคะ
โยมป้าได้โยม
ดูรอยเลือดนะคะ อาจจะดึงหรือไม่ก็นอนทับประมาณนี้ เนาะ
ครับ
ถ้าไม่ดึงก็จะนอนทับนะคะ หลายเส้นเลย เดี๋ยว ให้ควานเก็บไว้ก่อนนะคะ โอ้ ทำกำไรได้เลยนะเนี่ย
หมดเลย
แต่หางคุณแม่ไม่ค่อยยาวนะคะ นี่ ดูจากโคนนะคะ เป็นขาวๆนอนทับนะคะ นี่นะคะ ท่านใดอยากจะบูชานะคะ หางที่หล่นเองนะคะ โดยที่เราไม่ได้ตัดนะคะ สอบถามมาได้นะคะ แม่ใหญ่นอนท่าไหนหางหล่นขนาดนี้นะฮะ โอ้ แม่ใหญ่นอนท่าไหนไม่รู้นะคะ นี่ หางหาย
ใช่ไอ้ที่
สงสัยเอาขาถูกัน ก็อยู่บ้านนะคะเมื่อคืนฝนตกหนักทั้งคืนเลยนะคะ แฉะไปหมด ถนนก็ ทำลาดยางนะคะเป็นดินใหม่ก็จะแฉะหน่อยนะคะ แต่ละเชือกกินเก่งมากนะคะ ในหลักก็จะมีมูลเยอะแยะเลย ควานหมายโยนหญ้าให้เยอะมาก ของดีนะคะของดี
เออ
ค่ะหลังจากที่เรา เก็บมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะที่หลับที่นอนให้ น้องช้างของเรา แม่ทองคูณก็ อาบน้ำนะคะเพราะว่า เมื่อวาน ฝนตกหนักนะคะแล้วก็มี นอนทับหางตัวเองนะคะ
ใช่ครับออกเยอะเลย
หรือดึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะ
อ้าว
ดึงหางตัวเองนะคะ หรือนอนทับท่าไหนก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า หางหล่นออกจาก
เอ้า
หลายเส้นเลยนะคะเมื่อวาน
มาไม่ทันช็อตเด็ด
มีอะไร
พี่แก้วจะขึ้นแล้ว
โอ้พี่แก้วจะขึ้นสาว เอารุ่นใหญ่เลยเหรอ
ชอบครับพี่แก้วชอบ
คนละรุ่นนะพี่แก้วนะ
พี่แก้วช่วงนี้คือได้กินอ้อยแล้วรู้สึกว่าจะ ห้าวเหลือเกิน
ห้าว
ห้าวมากเลยครับ
อยากจะผสมพันธุ์
ใช่ครับ
โอ้ยแก้วเอ้ย จะพาแม่ใหญ่ไปไหนคะ
พาออนไปเดินออกกำลังกาย นิดๆหน่อยๆครับ ตอนเช้า
ค่ะ โอ้แม่ใหญ่
ว้าย
เดี๋ยวหลบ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 
ใหญ่มากเลยนี่
อ้วนท้วนมากเลย
ข้างหลังครับดู
เต็มเลย
เต็มครับ
ก็พี่ควานหมายก็อาบน้ำเสร็จก็จะพาแม่ใหญ่ออกเดินนะคะ ไปเลย
เดินเร็วนะครับ
เดินเร็วมากเลยค่ะ แข็งแรงไงคะ
น้ำหน่อย
จ้า สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ อาหารช้างเรามาถึงแล้ว น้องช้างจะได้มีอาหารกินแล้วนะคะเป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดจากชลบุรี
หอบ
มาดูแม่ใหญ่
หอบดีๆหอบหอบหอบ
หอบ หญ้าไปกินนะคะ
หอบ หอบ
เอา จะหอบไปได้ไหม
หอบเร็วหอบเร็ว หอบ
เอาไปกินที่หลักเลย ก็ช่วงนี้นะคะ จะเข้าหน้าแล้งแล้วนะคะ ทุกท่าน อาหารการกินก็จะ หายากขึ้นทุกวันนะคะ ต้องรอฝนนะคะ หญ้าที่เราปลูกไว้ก็ ตัดให้น้องช้างหมดแล้วนะคะ เราต้อง สั่งอาหารเสริมนะคะ อย่างเช่นสับปะรดนะคะ เป็นอ้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สับปะรดที่เราสั่งนี้ หนึ่งตรงก็จำนวน 3,000 คะแนนนะคะ ก็ จะกินได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกวยอาเจียง พลายแก้ว พลายศักใบนะคะ วิถีชีวิต คนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สับปะรดมาแล้วพี่ควาน
ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็
ค่ะ
ผู้ใหญ่ของเราเองด้วย <laughs> ครับผม
ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะสวัสดีคะ
ครับผม สวัสดีค่รับ ครับผม